สวัสดีครับทุกคนอยู่ในช่องโปเกมอนแอนิเมชันนะครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องโปเกมอนตัวหนึ่งที่ทุกคนต้องรู้จักมันอย่างดีนั่นก็คือพิคาชูนั่นเองนะผมนะวันนี้ผมจะพาไปดูว่าพิคาชูอ่ะเขามีร่างอะไรบ้างนะครับผมนะที่โผล่ในอนิเมะนะผมนะ เอาไปฟังดีกว่าว่ามีร่างอะไรบ้างนะครับผมนะ ร่างแรกก็คือร่างพื้นฐานหรือร่างธรรมดาของพิคาจูนั่นเองนะผมนะ ก็คืออย่างที่คุณรู้แล้วแหละคือหน้าตาแบบนี้นะผมนะ มีท่าอย่างเด่นๆก็แน่นอนไฟฟ้าแสนโวลต์ Iron Tail Volt Tackle อะไรพวกนั้นนะผม Electric Nest เป็นพิกาชูที่ใครก็ครอบครองได้ผมนะถ้าเกิดหาเจอแล้วจับได้นะ นั่นแหละ ก็ไปเร็วๆร่างนี้นะผมนะไม่มีอะไร ร่างที่สองนะผมนะ มีชื่อว่าซาโตจูนะผมนะเป็นพิกาชูเป็นซาโตชิที่กลายเป็นพิกาชูนะผมนะ มันเป็นในตอนช่วงของ Gen 2นะผมนะที่ซาโตชิเนี่ย เขาได้ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นพิกาชูด้วยพลังของผู้หญิงคนนี้นะผมนะที่เขาเป็นแม่มดโปเกมอนนะผมนะก็คือใช้เวทมนต์อ่ะเปลี่ยนซาโตชิให้กลายเป็นพิกาชูนะผมนะมันไม่ใช่เวทมนต์จริงหรอกมันเป็นแค่พลังของโปเกมอนที่เอามาผสมผสมกันเฉยๆนะผมนะ นั่นแหละเลยทำให้ ซาโตชิกลายเป็นพิกาชูนะผมนะส่วนถามเรื่องพลังเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจเลยนะผมนะว่าไอซาโตจูเนี่ยมันใช้ไฟฟ้าแสนโวลต์ใช้ท่าอะไรเหมือนปิกาจูได้เปล่าเพราะในเรื่องมันไม่โชว์เลยนะผมนะไม่แน่ใจเรื่องนี้ แต่พอเวทมนต์เสื่อมมันก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมแหละก็กลับเป็นซาโตชิเหมือนเดิมนะผมนะไม่มีอะไร ต่อไปเนี่ยแหละ พีคแหละเพราะว่าร่างต่อไปหลังจากนี้เนี่ยโคตรพลังเยอะเลยนะผมนะ ต่อไปก็คือ Primal พิกาชู นะผมนะหรือเบริออนพิกาชูก็ได้นะผมนะมันคือพิกาชูที่เกิดจากการที่รวมร่างกับลูกแก้วไฮริออนนะผมนะลูกแก้วไฮริออนคือลูกแก้วที่ใช้ควบคุมกาดอนนั่นเองนะผมนะ ซึ่งลูกแก้วนี้ได้ซึมเข้าไปในตัวของพิกาชูนะผมนะแล้วก็มอบพลังมหาศาลให้กับพิกาชู เกิดลวดลายแบบเดียวกับกาดอนขึ้นมานะผมนะตาแดง เลยผมเลยเรียกว่าไฮริออนพิกาชูนะผมนะไม่รู้ชื่อจริงเป็นยังไงนะใครรู้ก็บอกมานะผมนะ มีชื่อเรียกป่าไม่รู้ร่างนี้ ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าพิกาชูในร่างนี้มีพลังที่เยอะมากๆเยอะที่เรียกว่าเทียบเท่ากับกาดอนกับไทโอก้าเลยนะผมนะ แบบวัดกันได้เลยอ่ะโกงมาก แล้วร่างนี้ไม่พอยังควบคุมกาดอนได้ด้วยนะผมนะควบคุมให้ใช้ท่าตามที่ตัวเองต้องการนะผมนะโอ้โห สุดยอดนะผมนะร่างนี้เป็นร่างที่น่าจะมีพลังมากที่สุดของพิกาชูเลยก็ว่าได้นะผมนะ เสียดายที่มันเป็นร่างที่บ้าคลั่งเกินไปหน่อยนะผมนะ มันบ้าคลั่งเกินไปนะผมนะ นั่นแหละ สุดท้ายลูกแก้วเบริออนก็ออกจากตัว พิกาชูนะผมนะ แล้วก็สลายไปร่างนี้คงจะไม่ได้เห็นอีกแล้วแหละ ร่างต่อไปเกิดขึ้น ติดๆกันเลยนะผมกับร่างเมื่อกี้ ก็คือร่างที่ชื่อว่า ซูเปอร์พิคาชูนะผมนะผมแต่งเองนะชื่อนี้ Official ไม่ได้บอกชื่อนี้นะผมนะแต่มันเหมือนไงก็เลยเรียกอย่างนั้นนะผมนะ เกิดขึ้นในเหตุการณ์ที่ซาโตชิได้ไปท้าสู้ยิม ฟูกับรันเป็นยิมเดอร์พี่น้อง เป็นการ double battle นะผมนะสู้กับโซล็อกกับลูน่าโทนนะผมนะ ส่วนซาโตชิก็ใช้โอซึบาเมะกับพิกาชูนั่นแหละซึ่งตอนแรกเนี่ยสู้ไม่ได้เลยนะผมนะจนซาโตชิก็ใช้คิดวิธีพิเรนขึ้นมานั่นก็คือการ ให้พิกาชูเนี่ยรับสายฟ้าจากฟ้าผ่านะผมนะเพื่อดูดพลังสายฟ้าเนี่ยมาเพิ่มให้กับพิกาชูกับโอซึบาเมะ จนเกิดเป็นร่างพิกาชูสีทองแล้วก็โอซึบาเมะสีทองนะผมนะโอ้โห เนี่ยแหละแล้วก็หลังจากนั้นก็แน่นอนโดนยำเละนะผมนะยิมบิดเดอร์ ซึ่งพลังมันก็เหมือนกับพิกาชูกับโอซึบาเมะธรรมดานั่นแหละแต่ว่า มันถูกยกระดับขึ้นแบบเวอร์ๆนะผมนะเพราะพิกาชูเนี่ยฟาด Iron Tail ทีเดียวสามารถแบบระเบิดอะแบบระเบิดเลยอะสามารถล้มโซล็อกได้เลยนะผมนะโอซึบาเมะก็ใช้ท่านกนางแอ่นเอาคืนเนี่ยทีเดียวลูน่าโทนร่วงนะผมนะคือแบบเป็นร่างที่พลังเวอร์นั่นเองนะผมนะผมถึงได้เรียกว่าซูเปอร์พิคาชูนะผมนะครับซูเปอร์โอซึบาเมะ นั่นแหละ ก็แน่นอนก็เป็นร่างที่ใช้แค่ครั้งเดียวอีกเช่นกันนะผมนะ มันเกิดจากการรับพลังสายฟ้าผ่านั่นเองนะผมนะซึ่งมันก็ make sense นะเพราะฟ้าผ่ามันมีไฟฟ้าถึง พันล้านโวลต์อ่ะได้รับพลังขนาดนั้นมามันก็ไม่แปลกนะผมนะที่พลังจะเวอร์นะผมนะ ตัวต่อไปก็คือตัวยุคใหม่แล้วก็คือเคียวไดแม็กพิคาชูนะผมนะ ก็คือพิคาชูที่แปลงเคียวไดแม็กนั่นแหละ เป็นพิคาชูที่ต้องพิเศษต้องมีพิคาชูที่พิเศษหน่อยนะถึงจะสามารถแปลงไปร่างนี้ได้ไม่ใช่พิคาชูทุกตัวจะแปลงไปร่างนี้ได้นะผมนะ มีหางตัวที่ใหญ่มากมีความสูงประมาณ21เมตรนะผมนะ ส่วนน้ำหนักไม่ทราบนะผมนะ จะมีจุดเด่นคือหางที่ใหญ่ขึ้นมากเพราะว่าไฟฟ้าเนี่ยจะไปรวมเก็บอยู่ที่หางนะผมนะ มีท่าไม้ตายอย่างเคียวไดทันเดอร์นะผมนะเป็น เคียวไดทันเดอร์นั่นเองนะผมนะซึ่งไฟฟ้าที่รุนแรงมากนะผมนะสามารถปราบเคียวไดแม็กเอสเบิร์นของดันเด้ได้เลยนะผมนะ ไม่ธรรมดาเห็นไหมพิคาชูของซาโตชิ ร่างต่อไปเป็นร่างที่เรียกได้ว่า จะว่าร่างก็ไม่เชิงก็คือพิคาชูไอ้ร่าง Buddy Form นะผมนะผมตั้งเองอีกเช่นกันนะผมนะทำไมผมตั้งแบบนี้ไปฟังดีกว่านะผมนะ ร่างนี้เกิดขึ้นจากการที่พิกาชูนะกำลังจะแพ้การต่อสู้กับเดนเด้ใน World Championship นะผมนะ แต่ได้รับพลังใจจากเพื่อนๆโปเกมอนทุกตัว จนเกิดเป็นร่างนี้ขึ้นมาจนมีออร่าของหุ้มตัวพิกาชูของซาโตชิ ซึ่งมันก็คือพลังแบบเดียวกับที่ซาโตชิเนี่ยกับพิคาชูเนี่ยใช้ในตอนที่1ของโปเกมอนอนิเมะเลยนะผมนะเนี่ยเหมือนไม่เหมือนดูเอาเห็นไหมเป็นสายฟ้าสีดำเป็นการระเบิดพลังออกมาเป็นแท่งแสงสีเหลืองเงี้ย เหมือนกันเดะเลยนะผมนะ เห็นไหม นั่นแหละนะผมนะซึ่งร่างนี้เป็นร่างเป็นพลังที่เป็นร่างและพลังที่ ต้องใช้คำว่าปาฏิหาริย์เลยก็ว่าได้เพราะคิดดูดิพันกว่าตอนอ่ะใช้แค่2ครั้งอ่ะก็คือตอนที่1กับตอนเนี้ยที่สู้รอบชิงกับเดนเด้เนี่ยคิดดูดิ ซึ่งท่านี้มันมีอยู่ในส่วนชื่อท่าก็คือ Buddy Thunderbolt นะผมนะมาจากเกมโปเกมอนมาสเตอร์นะ เป็นท่าที่แรงมากๆแรงที่สุดของในเกมโปเกมอนมาสเตอร์เลยก็ว่าได้นะผมนะ มันก็เลยอาจจะเป็นร่างแล้วก็พลังที่โกงที่สุดของพิกาชูแล้วล่ะร่างนี้ เป็นร่างที่เกิดจากสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของซาโตชิกับพิกาชู แบบเวลาที่โปเกมอนน่ะสื่อจิตใจกับมนุษย์ได้อย่างแท้จริงเนี่ยจะสามารถเกิดเป็นร่าง จะสามารถเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้นะผมนะ ทำไมผมถึงรู้ใช่ไหม เพราะว่าโฮโออ่ะมันจะโผล่มาให้คนเฉพาะคนที่สื่อจิตใจกับโปเกมอนได้อย่างแท้จริงเท่านั้นนะผมนะ พอตอนที่หนึ่งซาชิใช้พลังนี้เสร็จอ่ะโฮโอก็โผล่มาให้ซาชิเห็นด้วยผมนะmake sense นะ เนี่ยแหละร่างสุดแกร่งของพิกาชู ร่างต่างๆของพิกาชูในอนิเมะนะผมนะใครมีความคิดเห็นยังไงกับร่างพวกนี้หรือชอบร่างไหนไม่ชอบร่างไหนก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับวันนี้มีแค่นี้แหละช่วยกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับวันนี้มีแค่นี้แหละ ไปละ